ก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สุขุสุคนพี่น้อง ก็คลิปนี้พี่น้องพามาดูตัวอย่าง เออ <coughs> ที่ว่า มีพอไอ้ดินชุ่มชุ่มชื้นชื้นดินชื้นชื้นแฉะแฉะ เออใส่ปุ๋ยได้ไหม เออใส่ปุ๋ยไปแล้วมันจะเป็นยังไง ก็สภาพอย่างที่เห็นพี่น้อง เออนี่แหละดินชุ่มชุ่มแฉะแฉะใส่ปุ๋ยมันก็จะเป็นสภาพนี้ <laughs> พี่น้องเบิ่งเอา อันนี้ข้าวหรือหญ้าพี่น้องดู นี่แหละพี่น้อง ผมถึงบอกว่าการใส่ปุ๋ย ถ้าดินชุ่มๆแฉะๆถามว่ามันใส่ได้ไหม มันใส่ได้พี่น้อง แต่หญ้ามันจะได้กินดีกว่าข้าวอีก เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราควบคุมไม่ได้ เราควบคุมกำจัดวัชพืชไม่ได้ เออพี่น้อง เดี๋ยวผมให้ดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ย เนี่ย ฝั่งนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ย เห็นบ่ พอไม่ได้ใส่ปุ๋ยอ่ะมันก็พอเห็นข้าวบ้างแม่นบ่ อืมเพราะว่ามันไม่มีน้ำแต่ดินมันชุ่มเฉยๆเขาก็เลยไม่ใส่ปุ๋ย แต่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เงินเขาหลาย เงินเขาเยอะ เขาซื้อปุ๋ยมาใส่ เขาโสถิ่มแล้วเขาว่าได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เอา อืมก็ดูสภาพอย่างที่เห็นพี่น้อง ทั้งข้าวทั้งหญ้า เขียวกุ๊บเลย แล้วสภาพนี้เนี่ยพี่น้องคิดดู มันคุ้มไหม คุ้มบ่ เผลอๆนะผมว่าหญ้ามันจะขึ้นท่วมข้าวอีก เพราะว่าอะไร เพราะว่า อันนี้มันเป็นช่วงไอ้ปลายฤดูแล้วพี่น้อง <coughs> มันเป็นช่วงปลายฤดูกาลแล้ว แล้วทีนี้เนี่ย พอมันเป็นช่วงปลายฤดูกาลเนี่ย ข้าวนะพี่น้อง ข้าวเนี่ย มันจะไม่ค่อยเจริญเติบโตทางลำต้นแล้ว อืม แล้วทีนี้มาบวกกับใส่ปุ๋ยไป แต่ตรงกันข้ามกับหญ้าทีนี้ หญ้านี่ ดินชุ่มชุ่มแฉะแฉะนี่ มันแห้งหมักพี่น้อง มันแห้งหมัก ใส่ปุ๋ยไข่ ใส่ปุ๋ยเข้าไปเนี่ย ยิ่งหนักกว่าเก่าอีก คือลำพังนี่ หญ้ามันก็เยอะอยู่แล้วแม่นบ่ ดินมันชุ่มเฉยๆ แต่ดันไปใส่ปุ๋ยป่ะนี่ นี่พี่น้องดูตัวอย่าง อันนี้ข้าวหรือหญ้า เบิ่ง ข้าวหรือหญ้าพี่น้อง มันจะหนักไปทางหญ้าซะมากกว่า คือตอนที่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนี่ มันบ่ขนาดนี้พี่น้อง พอใส่ปุ๋ยไปแล้วนี่ โอ้ย แห้งหนักพี่น้อง ยิ่งหนักกว่าเก่า เออ นี่แหละจึงเป็นเหตุผลที่ผมไอ้ ตัดสินใจตัดใบข้าวน่ะ อืม คือตัดถึงน้ำมามันก็ยังได้แม่นบ่เออถึงน้ำมามันก็ยังพอได้เออแต่ผมบ่ทันได้ใส่ปุ๋ย แต่นาแปลงเนี่ย ก็เป็นนาญาติญาติกันนี่แหละเออละแวกใกล้เคียง เขาบอกว่ามันหลาแล้วเขาบอกว่ามันล้าแล้ว มันสายแล้วเขามันจะตั้งท้องแล้ว เขาก็เลยใส่ปุ๋ยเอาเลยใส่ปุ๋ยเอาเลย แต่พี่น้องดู ใส่ปุ๋ยเอาเอาอะไร เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้พี่น้องดูพี่น้อง เดี๋ยวผมจะอัปเดตติดตามผลงานให้พี่น้องดูนาแปลงนี้แหละ นาแปลงนี้แหละพี่น้องจำไว้เลยจำต้นไม้ต้นนี้เลย จำต้นไม้ต้นนี้ไว้เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูช่วงที่ ช่วงเดือนพฤศจิกาว่ามันจะได้เกี่ยวไหม <laughs> ใส่ปุ๋ยเอาเลยดินชุ่มๆแฉะๆใส่ปุ๋ยเอาเลยนะเนี่ยเนี่ย พี่น้องเบิ่ง ดูดูมุมกว้างมุมสูง จักอันไหนข้าวจักอันไหนหญ้าพี่น้องเอ้ย ถ้าพี่น้อง ถ้าพี่น้องคนไหนที่ถามมาว่าดินชุ่มๆแฉะๆใส่ปุ๋ยได้ไหม คือตามหลักความเป็นจริงมันใส่ได้พี่น้องมันใส่ได้คือข้าวมันก็สามารถดูดปุ๋ยไปใช้ได้ แต่พี่น้องแต่แต่พี่น้องจะต้องควบคุมวัชพืชให้ได้นะ หรือว่าง่ายๆคือกำจัดวัชพืชก่อนเออถ้ามันมีแต่ต้นข้าว แขนแขนต้นข้าวร้อยเปอร์เซ็นต์อันนั้นนะพี่น้องใส่ปุ๋ยเลยเพราะว่ามันไม่มีหญ้ามากินอยู่แล้ว แต่ถ้าทั้งข้าวทั้งหญ้าปะปนกันไปแล้วพี่น้องจะใส่ปุ๋ยเนี่ย ก็สภาพก็จะเป็นแบบนี้พี่น้อง อืมก็ดูเอาแล้วกันพิจารณาเอา สำหรับพื้นที่ไหนที่ แห้งแล้งอยู่หรือว่าดินชุ่มๆแล้วคิดจะใส่ปุ๋ยก็ คิดให้ดีพี่น้องคิดให้ดี เออ ก็โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้มาถ่ายตัวอย่างให้ดู อาจจะไม่มีสาระอย่างมากมายดอกดินชุ่มๆแฉะๆใส่ปุ๋ยเออ พี่น้องคิดว่าจะได้ข้าวไหมลองจินตนาการดูพี่น้อง <laughs> เออก็คือว่าเนาะพื้นที่บุรีรัมย์แถวบ้านผมนะมันแล้งพี่น้อง มันแล้งฝนตกก็พอดินชุ่มๆแฉะๆอืม แต่ถ้าน้ำมาก็ยังพอแต่งพอทันพอได้แต่ถ้าน้ำไม่มาแล้วดินชุ่มๆแฉะๆเฉยๆก็ พิจารณาหนางานเอาพี่น้องพิจารณาหน้างานเอาถ้ามันไม่ค่อยมีหญ้าก็ใส่ได้แต่ทั้งหญ้าทั้งข้าวมันเท่ากันเนี่ยสภาพนี้นี่ก็ไม่น่าใส่หรอกพี่น้องดินชุ่มๆแฉะๆเพราะว่ามันก็ไม่คุ้มเนาะดูลักษณะแล้วไม่คุ้มหรอกแบบเนี้ย แต่ถ้าคิดว่าจะใส่ปุ๋ยเพื่อจะตัดหญ้าให้วัวก็จัดไปพี่น้อง จวด